ไส้กรอกข้าวหอมไส้กรอกหมู สูตรต้นตำรับเผ็ดน้อยเผ็ดมากรสกระเทียมสูตรพริกไทยปานกลาง นี่นะครับ จะสั่งยังไง ใส่โป๊ผักกาดดองแตงกวาโอ้ วัน ไทย <laughs> original yes
我要一个大肠包小肠。
มีภาษาไทยด้วยนะดูนะ เขานึกว่าผมเป็นอะไรเนี่ย ภาษาอังกฤษอ๋อ ชี้ภาษาอังกฤษให้ผมดู นี่นะครับ นี่ โอเค แบกใส่ถุงด้วย เวลากินก็คือให้เราบิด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 ไป60 บาทนะอันหนึ่ง โอเค thank you นี่ได้มาแล้ว60 บาทนะ สุดยอดเลยครับเดี๋ยวไปชิมกัน